ล่าสุดเนี่ยฮะมีสาวคนหนึ่งฮะเขาไปเจอไปเจอบุคคลท่านหนึ่งอะเห็นแล้วมันมันไม่น่าสบายใจนะ
ไม่ใช่ผมใช่ไหม
ไม่ <laughs> คุณคุณเป็นลุงได้ยังอะเขาใช้คำว่าลุง
ได้พอได้ครับแต่ไม่พอบอกว่าไม่น่าสบายใจผมก็เลยคิดว่า
เหรอ น่าจะเป็นคุณ
อืม
งั้นคุณต้องระวังแล้วล่ะเพราะผมว่าบางทีคุณก็เผลอทำแบบนี้เหมือนกัน
เฮ้ย เฮ้ย
สาวคนนี้ฮะเขาบอกไปเจอลุงคนหนึ่งครับ
ครับ
ไปเดินตามเดินตามมองแล้วก็ยกมือถือขึ้นมาฮะ
อา อา
แล้วก็ไปถ่ายนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวจีนเนี่ยเกาหลี
อ้าว
ดูแบบดูเจตนาแปลกๆยังไงพี่ก้น
อา งั้นไม่ใช่ผมแล้วล่ะ
เออ แล้วคุณหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวลองชมดูก่อนฮะเขายังไง
อืมไม่ใช่แล้ว
นี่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 
อา
นี่นี่คุณผู้ชมเห็นไหมเห็นไหม เฮ้ย เอาจริงที่เราเรามองเผินๆนะก็ไม่มีอะไรนี่
อืม
เหมือนลุงเขาก็ยกมือถือขึ้นมาแล้วก็ถ่ายใช่ไหมแต่ว่าเมื่อกี้มันมันพอดูในในหน้าจออ่ะ
ครับๆ มันซูมอะ
เออมันซูมไปอ่ะแล้วก็ทานโทษนะคุณผู้ชมครับเหมือนซูมไปที่แผ่นหลัง
เออ
ของนักท่องเที่ยวเนี่ยผู้หญิงคนนี้นี่ที่เป็นเสื้อเอ่อลายลายขวางเนี่ยใช่ไหมใช่ไหมเดี๋ยวช่วยกันดูสิใช่ป่ะ
อาเสื้อเสื้อที่เปิดหลังเนี่ยอะ
เออ เฮ้ย เออตอนแรกนึกว่าแบบจะถ่ายไปที่ร้านค้า
อืม
เฮ้ยมันแปลกๆเหมือนกันนะ เนี่ยฮะทาง TikTok เนี่ยเขาเอามาโพสต์เขาบอกเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าร้านดังแห่งหนึ่งนะฮะระหว่างที่กำลังยืนรอทานข้าวนะฮะยืนรอซื้อเพื่อนสะกิดให้ดูว่าเฮ้ยเธอเธอเธอดูดิ ลุงคนนี้ดูดิ เอ๊ะมันมันทำไมมันถ่ายรูปแบบเนี้ย
เออ
มันเหมาะมันสมมันควรเหรอนะเดินวนไปวนมาแล้วก็ไปถ่ายแบบเนี้ยดูเหมือนแบบ โทษนะเหมือนลุงเป็นโรคจิตเลยอะ
อืม
เนี่ยชาวเม้นเข้าแห่เข้าไปพิมพ์กันใหญ่เลยนะบอกเอ้ย
ครับผม
คล้ายๆเหมือนกันนะมาทรงเนี้ย
อืม
ทรงยังไงอะทรงแบบว่าไปถ่ายรูปสาวๆอะ
เออ ๆ
เออแล้วเนี่ยเนี่ยดูดิยืนจ้องไปจ้องมาแล้วไปซูมด้วยอะ
ครับ
เออคุณผู้ชมคิดยังไงอะเออผมว่ามันก็แปลกๆเหมือนกันนะ
ก็แปลกนะครับ
ดูเหมือนมีเจตนาเออเหมือนมีนะเหมือนมี
เออ
หรือยังไงมัน คือภาพมันแบบ
อย่างนี้ อย่าง
มันตรงที่ซูมอะ
ในกรณีแบบนี้นี่ถือว่าผิดกฎหมายนะครับ
เออใช่
อืม
เนาะ ถ้าไม่ซูม
อืม
ยังตีความได้อีกแบบว่าเออถ่ายร้านค้า
เออ
ถ่ายเหมือนว่าเออร้านนี้น่ากินนะอะไรอย่างนี้หรือเปล่าใช่ป่ะตอนนี้มันซูมทำไมอ่ะ
เออ คือแล้วดูเหมือนเป็นการตั้งใจถ่ายโดยที่ผู้ที่ถูกถ่ายอะไม่ได้ให้การยินยอม
เนี่ยเนี่ย เออ
เออ
เออตอนที่เต๋อทำตัวเต๋อคิดยังไง
เออนะ ยังไงนะครับ ไม่นะครับ ไม่ ไม่
เหรอ
อืม
ไม่เคยโดนจับได้
ไม่ ไม่ใช่ ไม่เคยทำสิ เออ พี่ก๊อฟนี่ อา ปกติไปจะมีคนคุมอยู่แล้ว
อ๋อถ้าเกิดไม่ไม่ไม่ไปอ่ะ
อา ถ้าไม่ไปก็จะ จะเก็บของไว้ในกระเป๋า
ก็
ก็ไปอยู่เฉยๆ
เอ่อก็ไม่ทำแบบนี้
อา ไม่ทำแบบนี้
อย่าทำอย่าทำมันไม่ถูกต้อง
นะครับ ไม่ถูกต้องนะครับผม เวลาจะถ่ายภาพก็อย่างที่บอกว่า ถ้าได้รับความยินยอม ก็ อะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ใช่โอ้โหโทษทีนะสมัยนี้ขนาดว่าแบบไปเจอสุนัขหรือแมวอ่ะเขาเห็นอยู่แบบจูงอยู่เนี่ยต้องเดินไปขออนุญาตเขาเลยนะ
อืม อืม อา
โทษนะครับขออนุญาตถ่ายรูปได้ไหมน้องน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ๆ ๆ
เออนี่ยิ่งเป็นมนุษย์เป็นคนไม่ควร
บางทีเจอเด็ก ๆน่ารัก อย่างเงี้ยเออจะถ่ายรูปเขาก็ต้องขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่เขาก่อนนะ
เออ สายตาคุณอ่ะตอนคุณพูดว่าเด็กๆน่ารักอ่ะ
จะ อ้าว
กล้องรบกวน
อ้าว พี่ก๊อฟ
ซูมไปเลยฮะ
เดี๋ยวคราวนี้คนดูไม่สบายใจกันแล้ว
อ่ะคุณพูดสิ คุณพูดกับว่าเด็กๆน่ารักสิ
เด็ก ๆ น่ารัก ๆ อะ
เนี่ย
อา
สายตาสายตาคุณอ่ะ
อ้าวจริง ๆ หมายถึงว่าถ้าเจอเด็ก ๆ น่ารัก เดี๋ยวนี้จะขอเข้าไปถ่ายรูป อย่างเงี้ย อา ก็ต้องแบบขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะครับ
เออ ถูกต้องนะอย่าไปทำแบบนี้นะครับอย่าไปถ่ายแบบนี้
ครับผม